สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเลยเนาะเข้าสู่channel การพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมอภูมินะฮะเราก็จะมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนเมษายน 2564 นะฮะอ่ะเรามาดูกันว่าเดือนแห่งปีใหม่ไทยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำเล็กๆน้อยๆเนาะ ท่านใดนะครับที่ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแบบเพื่อความแม่นยำชัดเจนเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางภูมิแนะนำว่าให้ดูประกอบกับลัคนานะครับท่านสามารถที่จะเสิร์ชหาลัคนาของตัวเองได้นะครับในช่อง YouTube ของตัวของอาจารย์หลายๆท่านเนาะแล้วก็เอาคำพยากรณ์มาปรับเทียบมาเปรียบเทียบมาปรับใช้ดูว่านะครับว่าแบบเอ้ยมันเหมือนกันตรงไหนมันต่างกันตรงไหนเราก็จะได้พินิจพิจารณาความแตกต่างได้ชัดเจนนะฮะโอเค ก่อนฟังในวันนี้นะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ภูมิด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการพลาดชมในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจนาคาเสริมทรัพย์ด้วยนะ เพื่อความปังนะฮะเพราะว่าหมอภูมิก็จะลงไลฟ์ตรงนั้นแล้วก็ลงดวงตรงนั้นด้วยนะฮะบางครั้งบางคราวนะฮะโอเคคนวันอังคารนะฮะไพ่ใบแรกของคุณก็คือเป็นไพ่นาคจำแลงรวมไปถึงนาคราชาเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ นะฮะ คนไหนนะครับที่จริงจริงๆเราก็บอกว่าคนไหนที่ทำงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะด้านราชการ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการ โดนจับตามองบ่อยนะฮะเขาอาจจะดูการกระทำของคุณก็อาจจะดูแบบอ๋อนั่นนู่นนี่คุณอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราเองเป็นเขาเรียกว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่เราต้องทำให้มันดีที่สุดนะครับแม้ว่าคุณอยู่ในวงการราชการเนี่ยนะฮะเราจะทำทุจริตไม่ได้เข้าใจไหมฮะเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องมันมีผลกับการโปรโมทของคุณด้วยโปรโมทก็คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะบางคนบางท่านก็อาจจะทำเรื่องในการ ยื่นเรื่อง ขึ้นขั้นขอขึ้นขั้นวิทยาฐานะอะไรอย่างเงี้ย ศัพท์พวกนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะไพ่นาคจำแลงเนี่ยคืออะไร การจับตามองนะฮะความคิดของตัวเอง การที่เรารู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ฉันเหนื่อยกับความคิดตัวเองฉันท้อแท้ใจเพราะความคิดมันเยอะเหลือเกินในช่วงนี้แม่มันไม่ไหวแล้วแม่นะฮะเราต้องจัดสรรความคิดของเราให้ดีบางครั้งเราไม่สามารถที่จะ บอกใครได้ใช่ไหมฮะมันเหนื่อยฉันต้องเก็บไว้คนเดียวเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องเข้ามาเขาเรียกว่า ใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะครับเราจะต้องรู้ทันความคิดของเราแนะนำว่าไปนั่งสมาธิ เพื่อผ่อนคลายนะเราจะได้เรียงลำดับความสำคัญถูกนะครับตรงนี้ช่วยได้มากเลยนะฮะมีไพ่นาคราชาบางคนบางท่านถ้าทำด้านเกี่ยวกับเรื่องของภาษาต่างประเทศนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นแล้วงานจะเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ข้อเสีย นะฮะ ทุกงานทุกสายอาชีพในเดือนนี้ ผลประโยชน์จะเกิดความล่าช้าเงินอาจจะออกช้าเงินอาจจะออกแบบ ผ่อนผันอะไรอย่างเงี้ยภูมิว่าเงินน่าจะมาช้านะแต่งานนี่จะมาเร็วกว่าอ่ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยนะเป็นไพ่นาคโศกาแล้วเป็นไพ่นาควินิจฉัยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังทำผลงานขอเลื่อนขั้นวิทยาฐานะหรือว่าขอผลงานทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีนาควินิจฉัยก็คือการตรวจสอบ นะฮะคุณอาจจะกำลังมีการส่งผลงานเพื่อให้มีการตรวจสอบนะแล้วก็ได้รับเงินเดือนรับโบนัสอะไรก็ว่าไปการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะเนาะหรือช่วงนี้คุณจะถูกตรวจสอบหรือจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยไพ่เดียวกันเป๊ะ นะฮะช่วงนี้ต้องทำตัวดีๆนะฮะผลงานเราจะต้องมาที่หนึ่งให้ได้เราจะต้องมีผลงานในด้านดีนะ แล้วมีผลกับการทำงานของเราด้วยนะจ๊ะฮานี่มีไพ่นาคโศกาคืออะไรนาคโศกาตรงนี้คือความเหนื่อยที่มาจากอะไรฮะการที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราต้องมารับผิดชอบในตรงนั้นงงไหมบางทีเราไม่ได้ทำปัญหาตรงนั้นเนี่ยแต่เราต้องเป็นฝ่ายที่ต้องแบบ มาเสียเวลานั่งแก้ปัญหาให้เขาอะใช่ไหมฮะ อย่างเช่น ลูกน้องคุณอาจจะทำงานผิดพลาดแล้วเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ลูกน้องคุณลากลับบ้าน กลับต่างจังหวัดคุณก็ไม่ได้กลับเพราะคุณต้องมานั่งแก้งานทำงานให้เขาฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องเตรียมความพร้อมสั่งงานอะไรต้องสั่งให้มันชัดเจนครบถ้วนอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสารเด็ดขาดเพราะคนที่ต้องรับผิดชอบคือใครก็คือเราเองนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเตือนข้อต่อไปก็คือในเรื่องของการทำงานเกินตัวนะฮะการทำงานเกินตัวจะทำให้ร่างกายของเรามันไม่ดีเพราะคุณมีไพ่ นาคเพลินธาราในตำแหน่งสุขภาพร่างกายนะฮะวนเวียนนาคเพลินธาราคือโรคเก่าจะกำเริบโรควนเวียนนั่นนู่นนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับมาอีกแล้วนะบางคนบางท่านเป็นโรค เครียดโรคเขาเรียกว่าเป็นจิตตกโรคแบบซึมเศร้าไปเลยอะไรเงี้ยนะมันไม่โอเคนะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆฉะนั้นนั่งสมาธิเรียบเรียงความสำคัญเรียบเรียงจิตใจของเราให้ดีก็พอสวดมนต์ให้เทวดาฟังบ่อยๆเดี๋ยวท่านจะเมตตาเรานะคะอันนี้เรื่องของการเงินค่ะคนที่เกิดในวันอังคารไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่นาค เนรมิตเมืองแล้วก็เป็นไพ่นาคมุนี เงินนิ่งเงินช้าเงินไม่ค่อยได้ดังใจเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ช่วงต้นเดือนในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะช่วงนี้นะฮะคุณจะรู้สึกว่าเงินไม่ค่อยพรั่งพรูนะแต่ว่าช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยมันทุกอย่างมันจะเริ่มไหล หมุนคล่องแล้วฉะนั้นคุณจะต้องรอโอกาสนะช่วงแรกๆเนี่ยคุณบ่นอะไรมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นฉะนั้นไม่ต้องบ่นนะคะโอ้ยเดือนนี้ฉันใช้ตังค์บ่อยมากใช้ตังค์เยอะมากมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะมีการจัดสรรปันส่วนการใช้เงินยังไงแต่ช่วงปลายๆภูมิฟันธงแล้วยังไงก็ดีขึ้นแน่นอนนะคะแต่อาจจะมาแบบช้าๆนะนิดนึงนะ หรือบางท่านเนาะมีไพ่นาคเนรมิตเมืองขึ้นมาตรงนี้ก็อาจจะมองว่าอาจจะหมดเงินไปด้านอสังหาริมทรัพย์บางคนก็อาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถ รถไม่ใช่รถเป็นสังหาใช่ไหมอันนี้พูดถึงอสังหาซื้อบ้าน ตกแต่งบ้านรีโนเวทบ้านซื้อคอนโดต่างๆเงินสะพัดไงนะคะคราวนี้ความรักคนโสดคนที่เกิดในวันอังคารเป็นกันบ้าง ความรักคนโสดไพ่ใบแรกคือไพ่นาคเทวีนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับก็โสดมานานละเพราะอะไรนาคเทวีก็คือคุณเป็นคนที่มีความเก่งคุณเก่งคุณฉลาดผู้ชายคนไหนเขาอยากได้ <laughs> คุณรู้ทันเขาทุกอย่างเลยเนี่ยคนวันอังคารนะคุณเป็นคนที่มีความสามารถอย่างที่ว่าหนึ่งแหละคุณรู้ทันผู้ชายคุณรู้ทันผู้หญิงคุณรู้ทันทุกคนนะฮะเขาก็เลยไม่ชอบคุณก็เลยเป็นโสดมาถึงทุกวันนี้นะครับหรือบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใครเพราะหนึ่งแหละคุณทำงานก็เป็นได้เราสามารถมองได้หลายแบบนะฮะจากไพ่ใบเดียวนะทำงานเก่งทำงานเยอะไม่ค่อยที่จะ เจอใครหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าหากว่าคุณมีแฟนแล้วคุณต้องเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลเขาคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อย นะสู้ดีคุณไปเจอคนที่ทำงานในตำแหน่งเดียวกันหรือเขาสูงกว่าเราเนี่ยเขายังเป็นคู่คิดคู่ขาคู่ตัดสินใจคู่ discussion ให้เราได้ ใช่ไหมฮะข้อดีมันต่างกันฉะนั้นจะมีแฟนจะมีความรักอะไรในช่วงนี้คิดดีๆคิดถึงอนาคตนะคะความรักเฉยๆมันกินไม่ได้หรอกค่ะต้องเอาเงินมากินด้วยนะคะเพื่อความปังนะมีไพ่หน้าแก้วมณี คนมีคู่แล้วต้องระวังเรื่องของการแอบคบซ้อนนะคะการมีคู่ซ้อนการแอบคบซ้อนการคุยกับใครหลายคนนะคะคุณไม่คุณก็เขาแหละนะฮะอาจจะมีเรื่องของ แวะเวียนมาบ้างบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาแบบเลิกลากันก็ยังคุยเขาเรียกว่าคุณกับแฟนก็คือคุณน่ะกับแฟนก็ยังคุยกันไปปกติเพียงแต่ว่าไม่คุณถ้าหากว่าคุณมีเขาก็จะไม่รู้ว่าคุณมี มือที่2มือที่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆผมก็ไม่อยากให้มีนะก็พยายามรักเดียวใจเดียวเอาไว้ก็แล้วกันเพื่อความปังนะคะคราวนี้ในด้านของสุขภาพร่างกายค่ะคนวันอังคารสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกคือไพ่นาคทรงครรภ์แล้วก็ไพ่นาคเพลินทาราอย่างที่ภูมิบอกไปนะครับว่า โรคเก่าจะกำเริบนะครับโรคเก่าจะหมุนเวียนมาต้องระมัดระวังให้ดีนะครับคุณเนี่ยนะจะต้องนั่งสมาธินะครับคือไม่ได้แบบจะต้องหรอกนะ <laughs> ภูมิอาจจะใช้คำผิดอาจจะบอกว่าภูมิแนะนำให้นั่งสมาธินะครับเพื่อที่จะให้ใจเรามันสงบลงเย็นบ้างนะมีไพ่นาคทรงครรภ์ขึ้นมากินเยอะไง เครียดแล้วก็กินเยอะแต่บางคนก็อาจจะมีลูกมีบุตรมีตั้งครรภ์ได้นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าคุณพร้อมนะฮะนะแล้วก็มีไพ่ เกี่ยวกับโรคของเบาหวานความดันพวกนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณผิดปกติไปก็ไปตรวจร่างกายให้เรียบร้อยซะนะเพื่อความปังนะฮะจะได้ไม่ต้องมีเวรกรรมใดๆนะมาติดตามเราไปถึงนู่นเนี่ยไม่ไหวนะถ้าป้องกันได้ก็คือป้องกันให้ดีที่สุดคือทานอาหารให้ดีทานอาหารแบบว่าที่มีประโยชน์กับร่างกายกินผักผลไม้เยอะๆนะขับถ่ายเยอะๆบางคนเนี่ยไม่ได้กินผักไม่ได้กินไฟเบอร์นะมันก็พองสิคะนะแล้วก็วิธีการเสริมดวงช่วงนี้1นะฮะเราก็สวดมนต์ปกติไปอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร2สวดมนต์ให้เทวดาฟังบ่อยๆท่านจะเมตตาเราเองนะฮะ3ไหว้เจ้าที่เจ้าทางซะจะไปไหนมาไหนก็บอกกล่าวท่านให้เรียบร้อยให้ท่านได้ปกปักรักษาเรานะฮะเพื่อความปังตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรที่จะแนะนำแล้วนะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อดทนฟังมาตลอดทั้ง10นาทีนะฮะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านพบพานในสิ่งที่ดีนะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ